สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ SU Podcast ครับ ช่องทางที่ใช้ในการติดต่อสื่อสาร รวมไปถึงให้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับสำหรับในตอนนี้นะครับก็มีชื่อว่า กิจการนักศึกษาครับ สาระและเรื่องสนุกจากหน่วยงานกิจการนักศึกษาครับ ซึ่ง กิจการนักศึกษาเนี่ยถือได้เรียกว่าเป็นหัวใจหนึ่งเนาะ ซึ่งถ้าบอกว่าวิชาการเป็นเรื่องสำคัญแล้วนะครับ กิจการนักศึกษาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ผมไม่เรียกว่าไม่เป็นรองแล้วกัน ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องอยู่คู่กันกับการเรียนแล้วก็กิจกรรม โดยเฉพาะที่สำคัญมากๆนะครับว่ามหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่ต้องยอมรับว่าเราโดดเด่นในเรื่องของกิจการนักศึกษานะครับ แล้วถ้าใครพูดถึงเรื่องความสนุกเต้นร้องเต้นเล่นระบำเนี่ยต้อง ศิลปากรเลยนะครับ แล้วก็เราก็ขึ้นชื่อมากๆ วันนี้อาจารย์เมธนะครับผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรมีแขกรับเชิญหนึ่งท่านนะครับ สวัสดีครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ด้วยนะครับ
<laughs> แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ ผมภานุพงศ์ วลำดวนครับ หัวหน้างานส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพนักศึกษากองกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรครับ
ต้องเรียกว่าพี่เชื่อง
ครับ ก็มีชื่อเล่นเหมือนกันครับ ชื่อชิงเชื่องก็มาจากกิจกรรมเลยนะครับอาจารย์
อ้าวจริงๆแล้ว
ครับ
ชื่อเชื่องเนี่ยเป็นชื่อเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกชื่อ
เป็น AKA ในกิจกรรมคณะครับ
พี่เชื่องก็เป็นศิลปากร
ครับ ก็เรียนที่ศิลปากรก็เลยเวลาเข้ามาในมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยในยุคของเราเนี่ยก็มีกิจกรรมที่ละลายพฤติกรรมแล้วก็ทำให้ได้ชื่อนี้มา แล้วก็ใช้มาจนทำงานเลยนะครับอาจารย์ ครับ
ก็พี่เชื่องเป็นศิลปากรรุ่นเป็น SU เท่าไหร่ครับ
SU รุ่นที่ 65 ครับอาจารย์ครับ
โอ้โหตอนนี้ก็ไป โอ้ไม่อยากไม่นับแล้วกันไม่นับ
<laughs> ไม่นับครับอาจารย์
นะครับพี่เชื่องครับก็ในฐานะที่พี่เชื่องเป็นหัวหน้างานทางด้านกิจการนักศึกษาเนี่ย พี่เชื่องเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่ากิจการนักศึกษาเนี่ยมีงานอะไรหรือว่ามีลักษณะยังไง โดยเฉพาะของกิจการนักศึกษาที่เป็นของศิลปากรครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการเรียนแล้วก็กิจกรรมเนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีความสำคัญเท่าเทียมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ hard skill หรือ soft skill ถ้าเป็นเรื่องของในห้องเรียนเนี่ยก็จะมีคุณครูมีอาจารย์ที่คอยดูแลนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของนอกห้องเรียนนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องๆออกมาใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยนอกห้องเรียนเนี่ยฝ่ายกิจการนักศึกษาหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลนะครับให้บริการนักศึกษาเนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญนะครับที่จะเข้ามาคอยดูแลแล้วก็คอยมาสร้างบริบทที่เอื้อให้กับน้องๆได้ใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยอย่างมีความสุขไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมนักศึกษานะครับหรือว่าการให้บริการนะครับในพื้นที่ต่างๆสนามกีฬาโรงอาหารนะครับหรือว่าการกู้ยืมกองทุนกรอ กยศนะครับตอนนี้มีกยศอย่างเดียวแล้วนะครับอาจารย์แล้วก็ในส่วนของวิชาทหารนะครับตลอดไปจนถึงเรื่องของพรรคนักศึกษาในส่วนนี้ของกิจการนักศึกษาเราเนี่ยก็ดูแลแล้วก็ครอบคลุมในเรื่องของการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยให้กับน้องๆนะครับตั้งแต่ชั้นปี 1 ถึงชั้นปีที่ 4 เลย
อืมพี่เชื่องอธิบายได้เข้าใจดีมากๆครับคือต้องยอมรับว่า คือเราก็คิดว่ามันเป็นแบบถ้าคนเข้าใจว่ากิจกรรมนักศึกษาเนี่ยก็จะมองว่ากิจกรรมกิจกรรมแต่ความเป็นจริงแล้วถ้าพี่เชื่องบอกว่าถ้าในห้องเรียนคือเรื่องของคณะ
ครับ ครับ
ในห้องเรียนคือเรื่องของวิชาการของครูบาอาจารย์ทั้งหลายแต่นอกห้องเรียนคือกิจกรรมนักศึกษา
ใช่ครับ
แสดงว่ากลไกหนึ่งสำคัญสำหรับในมหาวิทยาลัยเนี่ยนอกจากฝ่ายวิชาการ กองบริหารวิชาการทะเบียน
ครับ
กิจกรรมนักศึกษาก็เป็นส่วนสำคัญมากๆ
ครับหลายคนจะกังวลแล้วก็เป็นห่วงครับอาจารย์ว่าเอ๊ะเวลามาทำกิจกรรมแล้วเนี่ยนะครับเขาจะเสียเรื่องการเรียนไหมจนเป็นประโยคเลยครับว่าอย่าทำให้กิจกรรมทำให้การเรียนเสียนะครับแต่จริงๆแล้วถ้ามีความเข้าใจนะครับแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของการปรับตัวการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยทั้งกิจกรรมแล้วก็การเรียนเนี่ยมันควบคู่แล้วทำให้ชีวิตเราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นบัณฑิตได้ตามที่มหาวิทยาลัยต้องการ
น้องๆ ฟังพี่เชื่องพูดแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับอาจารย์เองอ่ะพอฟังพี่เชื่องพูดแล้ว คือเข้าใจเลยว่าพี่เชื่องเนี่ยมีทั้งพื้นฐานที่พื้นฐานการศึกษาจบศึกษาศาสตร์ถูกไหมครับเป็นการศึกษาที่ดี
ครับ
มีการพูดจังหวะในการพูดที่ดีและที่สำคัญคืออาจารย์ว่าเชื่อว่าอย่างหนึ่งพวกเนี้ยที่พี่เชื่องเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยเกิดจาก กิจกรรม
สำคัญเลยครับอาจารย์ <laughs> เพราะว่าเหมือนที่อาจารย์ไม่บอกว่าเวลาเราทำกิจกรรมแล้วเนี่ยมันจะถูกฝึกทักษะหรือว่าอะไรจากนอกห้องเรียน
ครับ
เพราะว่าในห้องเรียนเนี่ยบางทีเนี่ยต้องยอมรับครับอาจารย์ว่าพื้นที่หรือว่าอะไรเนี่ยอาจจะไม่ได้เอื้อในการฝึกทักษะ
ครับ
แล้วยิ่งทักษะสมัยใหม่เนี่ยมันหลายด้านประกอบกันนะครับในสมัยที่เป็นนักศึกษาก็มีโอกาสได้ทำกิจกรรมเป็นเรื่องของภายในคณะภายนอกคณะรวมถึงชมรมนะครับซึ่งชมรมเราหลากหลายมากนะครับแล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสลองผิดลองถูกอะไรหลายๆอย่างดังนั้นเนี่ยถ้าน้องๆอยากค้นหาตัวเองนอกจากเรื่องของความรู้ที่เป็นเชิงวิชาการแล้วอย่างเงี้ยครับอาจารย์ความรู้ที่เป็นพรสวรรค์ความสามารถอาจจะมาค้นพบจากการทำกิจกรรมในรั้วมหาวิทยาลัยก็ได้ครับ
อืม เข้าใจเลยครับเข้าใจจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องน่าสนุกครับแต่ว่าเท่าที่เราถ้าอย่างที่ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องของสาระหรือว่าความสนุกต่างๆที่ได้จากกิจนักศึกษาเนี่ยจริงๆนักศึกษาเองดูน้องๆแต่วันแรกที่เข้ามาถึงมหาวิทยาลัย หอพัก
หอพักใช่ครับ
จริงๆในสาทั้งตัววังท่าพระอาจจะไม่มีหอพักให้
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าที่นครปฐมและที่เพชรบุรีเนี่ยผมขออนุญาตเรียกเป็นจังหวัดนะครับอาจจะเข้าใจกันเอาที่นครปฐมที่ทับแก้วกับที่เพชรบุรีเนี่ย
ครับ ครับอาจารย์
ทั้งสองที่มีหอพัก
มีหอพักนักศึกษาทั้งหญิงและชาย
กิจกรรม อ๋อ
ใช่ครับ
แยกกันอยู่อย่างชัดเจน
ก็มีการแยกกันอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่ายิ่ง <clears throat> หอพักผู้หญิงเนี่ยก็จะต้องมีในเรื่องของระเบียบการปฏิบัติความปลอดภัยนะครับอย่างเพชรบุรีเนี่ยจะค่อนข้างที่จะรัดกุมแล้วก็ปลอดภัยมากเพราะว่าจะเป็นพื้นที่
ปิด
เป็นพื้นที่ปิดเป็นยูโทเปียของเด็กๆเลยนะครับแต่ว่า
<laughs> ครับ
พระราชวังสนามจันทร์เนี่ยจะมีความพิเศษเพราะว่าเราอยู่เป็นแคมปัสที่อยู่กลางเมืองเลยครับอาจารย์เพราะฉะนั้นระเบียบปฏิบัติอะไรต่างๆเนี่ยบางครั้งบางทีก็มีความเข้มงวดแต่ก็สอดคล้องกับเรื่องของวิถีชีวิตนะครับอาจารย์เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ได้รับความเอื้อเฟื้อจากทางชุมชนค่อนข้างเยอะครับก็ทำให้ในเรื่องของรอบรั้วศิลปากรเนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็มีเรื่องของการแลกเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง การใช้ชีวิตนะครับการดำเนินชีวิตประจำวันของเด็กๆก็ได้รับความเอื้อเฟื้อจากส่วนที่เป็นชุมชนด้วย
ปกติเพชรบุรีเนี่ยจะปิดหอปัน5
ครับ
ทุ่ม
ครับ
ที่นครปฐมปิดไหมครับ
เวลาน่าจะเวลาเดียวกันครับอาจารย์ก็เป็น5 ทุ่มเพราะว่าเป็นการสอดคล้องกับเรื่องของมาตรการของทางวิทยาเขตด้วยอย่างทางเพชรบุรีจะเข้มงวดใช่ไหมครับอาจารย์ของพระราชวังสนามจันทร์พอถึงเวลาตอนนี้เนี่ยท่านรองวิทยาเขตท่านก็มีแนวนโยบายมาให้ปฏิบัติแล้วนะครับว่าหลังจาก
ครับ ครับ
22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่มเนี่ยก็ต้องเคลียร์แล้วนะครับบุคลากรที่ภายในก็จะต้องนะครับแสดงบัตรถ้าสมมติมีการเข้าออกถ้าบุคลากรภายนอกเนี่ยต้องไม่มีการเข้าออกเลยถ้าไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆก็จะเป็นลักษณะมาตรการที่สอดคล้องกัน ดังนั้นกิจการนักศึกษาก็ทำงานร่วมกับกองงานหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะดูแลนักศึกษาให้ครบถ้วนแล้วก็ครอบคลุม 24 ชั่วโมงครับอาจารย์
ก็ เราอาจจะมีหอพัก จำนวนหนึ่ง
ครับ
ใหม่บ้างเก่าบ้างก็ตามอายุของมหาวิทยาลัย
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าเราก็พยายามจะพัฒนาทางกิจการนักศึกษาก็ดูแลเข้าไปดูแลเรื่องของ ความสะอาดความสวยงามพร้อมใช้งาน
ครับ
อันนี้กิจการนักศึกษาทำด้วยไหมครับ
เราดูแลอย่างเช่นหอพักเนี่ยนะครับมีทั้งหอหญิงและก็หอชายเพราะฉะนั้นเนี่ยวงรอบหรือว่าการดูแลความสะอาดหรือแม้แต่เรื่องของโครงสร้างสิ่งต่างๆที่จะต้องมีการปรับปรุงพัฒนาเนี่ยก็จะมีวงรอบแล้วก็จะมีการปรับปรุงพัฒนาอย่างเช่นตอนนี้นะครับทางพระราชวังสนามจันทร์เนี่ยหอพักเพชรรัตน์7ก็จะมีการปรับปรุงนะครับในเรื่องของ
ครับ
การอาจจะเป็นเรื่องของทาสีหรือว่าการบำรุงดูแลรักษาห้องนะครับเครื่องใช้ไม้สอยอะไรต่างๆก็จะมีวงรอบในการดูแลรวมถึงในระหว่างปีก็จะมีช่วงของปิดเทอมซัมเมอร์ก็จะมีการเวียนครับอาจารย์เพราะว่าอาคารหอพักนักศึกษาเนี่ยทางเพชรบุรีรู้สึกว่าจะมีประมาณ6หอพัก
ครับ
พอถึงเวลาก็จะมีวงรอบในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษาทางพระราชวังสนามจันทร์ก็เช่นเดียวกันครับพอปิดเทอมปุ๊บก็จะเวียนไปแล้วครับว่าปีนี้จะปรับปรุงหรือว่า ดูแลหอไหนเป็นพิเศษลักษณะนี้ก็จะเป็นในส่วนที่กิจการนักศึกษาดูแลเพราะฉะนั้นก็จะมีความใกล้ชิดกับนักศึกษารับฟังความต้องการเพื่อที่จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาครับอาจารย์
ครับก็มีกฎระเบียบตามเขาเรียกว่าทุกคนมีความสุขและอยู่กันอย่างร่วมกันอย่างมีความสุขและอยู่ภายใต้กฎระเบียบของมหาวิทยาลัยด้วย
ครับ เพราะ ครับในเรื่องของกฎระเบียบทั่วไปจริงๆเนี่ยพอถามว่าเอ๊ะการอยู่ในหอพักมันมีกฎอะไรมากกว่าหอพักด้านนอกหรือเปล่าจริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะครับบางหอพักเอกชนเนี่ยมีกฎระเบียบที่เข้มงวดกว่าเราเยอะนะครับต้องกระซิบนิดนึงครับอาจารย์อยู่ทางเพชรบุรีจะทราบว่าปีหนึ่งของทางเพชรบุรีเนี่ยหอพักเนี่ยจะเคลียร์สำหรับปีหนึ่งโดยเฉพาะเลย
ถูกต้องครับ
แล้วหลังจากนั้นปี2 3 4ก็จะพิจารณาตามความประสงค์ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมี พี่ๆเนี่ยอยากอยู่หอในแต่น้องๆเนี่ยอยากอยู่หอนอกก็จะเกิดลักษณะนี้นะครับแต่พระราชวังสนามแปลกนะครับอาจารย์ของพระราชวังสนามจันทร์เนี่ยเรามีการขับเคลื่อนด้วยกิจกรรมการเก็บคะแนนหอพักเพราะฉะนั้นการพิจารณาเนี่ยก็จะมีการเปิดแล้วก็ในเรื่องของการแจ้งความประสงค์เนี่ยน้องๆก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ได้นะครับแล้วก็จะมีกระบวนการคัดเลือกมีเรื่องของเกรดมีเรื่องของเกณฑ์มานิดนึงครับอาจารย์เพราะว่าเรามีกิจกรรมเพื่อที่จะขับเคลื่อนตรงนี้ด้วยเรามี10หอพักของพระราชวังสนามจันทร์ก็3หอพักชาย7หอพักหญิงครับ
ใช่ แปลกมากครับ อืม ซึ่งผมว่ามันคือความสนุกแหละของการอยู่หอในอยู่หอในก็จะมีความสุขแบบหนึ่งอยู่หอนอกก็จะมีความสุขแบบหนึ่งแต่ว่าเราก็โอเพนสำหรับน้องๆทุกคนที่อยากจะเข้ามาอยู่หอพักราคาแรงไหมครับ
ครับ เทียบกับเรื่องของ การใช้ชีวิตความสะดวกสบายเนี่ยอย่างทางเพชรบุรีก็จะประมาณ 4,500 นะครับอาจารย์ 4,500 ถึง 6,000 ต่อคนต่อเทอมนะครับก็จะเป็นห้องพัดลมกับห้องปรับอากาศนะครับพระราชวังสนามจันทร์ก็ใกล้เคียงกันครับ
ต่อคนต่อเทอม
4,000 ถึง 6,000 ลักษณะนี้แล้วก็ บางหอก็2คนบางหอก็3คนอันนี้ก็แล้วแต่ทางกายภาพหอพักก็มีให้น้องๆเลือกตามความประสงค์ตามอัธยาศัยครับอาจารย์
ครับ ครับอย่างเรื่อง ต่อไปที่เราต้องถามกันบ่อยๆเช่นเรื่องของ การอยู่ในมหาวิทยาลัยมีเรื่องเรียนทำกิจกรรม อาจจะป่วย
ครับ
กิจการศาสตร์ดูแลตรงนี้ด้วยไหมครับ
เรื่องของอาการเจ็บป่วยเนี่ยทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจเนี่ยเราก็มีการดูแลนะครับอาจารย์เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้มั่นใจนะครับว่าพื้นฐานในเรื่องของความสุขความสบายใจนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยเราจะมีห้องพยาบาลทางวังท่าพระก็มีห้องพยาบาลนะครับทางพระราชวังสนามจันทร์ก็มีห้องพยาบาลเพชรบุรีก็เช่นเดียวกันยิ่งเพชรบุรีเนี่ยมีพยาบาลวิชาชีพประจำอยู่24ชั่วโมงเลย
ใช่ครับผมเห็นตอนนี้เพชรบุรีมีเรื่องของห้องเพิ่มสุข
นะครับ เป็นห้องที่ดูแลในเรื่องของการให้คำปรึกษาด้านจิตวิทยาทางเพชรบุรีก็จะเป็นห้องเพิ่มสุขทางพระราชวังสนามจันทร์กับวังท่าพระเราก็มีศูนย์ระบายศิลป์
สุรศิลป์ครับ
นะครับที่จะเข้ามาเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้ปรึกษาในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพจิตนะครับตรงนี้ก็จะมีการดูแลแล้วก็มีพี่ๆนักจิตวิทยานะครับเพื่อที่จะเข้ามารวมถึงกิจกรรมต่างๆที่ตอนนี้เรากำลังขับเคลื่อนครับอาจารย์เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ได้เป็นที่รู้จักด้วยครับเพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยการปรึกษาอาจจะไม่ต้องเป็น face to face ครับอาจารย์ก็จะมีเรื่องของการโทรศัพท์บ้างหรือว่ามีการแชทผ่านทางออนไลน์ตามช่องทางที่สะดวกครับ
สายตรง เพราะว่าต้องยอมรับจริงครับว่าน้องๆต้องการการดูแลเป็นพิเศษในเรื่องนี้
ครับ
ทั้งเรื่องของ IQ และ EQ เนาะเราก็ดูแลกันไป
ครับ
นะครับกิจการนักศึกษาทำหน้าที่ถ้าเราฟังดีๆเนี่ยจริงๆทำเยอะมากนะครับแม้กระทั่งทุนการศึกษา
ครับ
ผมเห็นมีทุนเยอะมาก
มีครับ
เหนื่อยไหมครับ
ในเรื่องของทุนเนี่ยต้องเรียนท่านอาจารย์ครับว่าทุนการศึกษาเนี่ยในระดับคณะก็เยอะนะครับอาจารย์ในระดับคณะก็มีการพิจารณาทุนการศึกษานะครับปีหนึ่งอาจจะทั้งภาคต้นแล้วก็ภาคปลายนะครับส่วนของมหาวิทยาลัยก็มีทุนการศึกษานะครับซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถที่จะ
ใช่ครับ
ยื่นความประสงค์นะครับในการขอรับทุนแล้วก็ในปีการศึกษาเนี่ยเราก็ปรับการพิจารณาทุนเนี่ยให้มันกระชับแล้วก็รวดเร็วครับอาจารย์เพราะว่าความต้องการหรือว่าในการพิจารณาทุนเนี่ยน้องๆจะได้รับในเรื่องของประโยชน์ต่างๆเนี่ยได้รวดเร็วขึ้นปีนี้ก็มีการพิจารณาทั้งภาคต้นแล้วก็ภาคปลายซึ่งทุกคณะวิชาสามารถส่งได้หมดเลยนะครับอาจารย์
ก็เมื่อกี้แอบพูดถึงเรื่องทุนกยศคงไม่ต้องพูดอะไรกันมาก
ครับ
เราก็ดูแลกันอยู่เรื่องพวกนี้ด้วย
ดูแลในเรื่องของการกู้ยืมนะครับทั้ง4ลักษณะทั้งปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราบางทีเนี่ยครับอาจารย์ในเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มีค่าเรียนอย่างเดียวมันมีค่าครองชีพด้วยก็สามารถที่จะกู้ค่าครองชีพได้อย่างน้องๆที่กำลังจะมาเป็นศิลปากรปีหนึ่งเนี่ยนะครับพอเปิดเทอมปุ๊บนะครับในช่วงเดือนนั้นจะมีการประกาศนะครับเพื่อที่จะให้ผู้ที่สนใจหรือว่าประสงค์กู้บางคนก็กู้ตั้งแต่ม.ปลายครับอาจารย์ก็สามารถที่จะมา
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องได้นะครับแล้วก็เป็นการเปลี่ยนสถานศึกษาหรือว่าใครที่สนใจหรือว่าวางแผนเพราะว่าต้องเรียนตามตรงว่าหลายๆครั้งที่เวลาเราสัมภาษณ์ทุนการศึกษาจะไปเจอจุดหนึ่งครับอาจารย์ต้องไปกู้ยืมนอกระบบหรือว่าไปกู้ยืมจากวัตถุประสงค์อื่นมาเพื่อการศึกษาแต่กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ยมันถูกออกแบบมาโดยเฉพาะดังนั้นก็ต้องบอกน้องๆว่าใครที่มีความสนใจเนี่ยกยศของเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะติดต่อหรือว่าติดตามความเคลื่อนไหวเนี่ยจากทางคณะวิชาหรือว่าของกองกิจการนักศึกษาก็ได้นะครับเราก็จะมีการทำงานร่วมกันทั้งวังท่าพระพระราชวังสนามจันทร์แล้วก็ทางเพชรบุรีก็จะมีเกณฑ์มีการดำเนินการในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันแล้วก็มีการปฏิบัติในลักษณะของการส่งเสริมเพราะว่าการกู้ยืมตอนนี้ครับอาจารย์ต้องใช้เรื่องของชั่วโมงกิจกรรมที่เป็นจิตอาสาเข้ามาด้วย
ครับ
มหาวิทยาลัยก็มีการวางแผน
กิจกรรม
แล้วก็ทำกิจกรรมในลักษณะนี้ออกมาค่อนข้างเยอะครับร่วมกับน้องๆองค์การนักศึกษาสภานักศึกษารวมถึงสโมสรทุกคณะวิชาก็มีกิจกรรมลักษณะนี้เพื่อที่ให้เพื่อนๆที่จะต้องกู้ยืมเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนในเรื่องของการ
อืม ชั่วโมงกิจกรรม
ทำชั่วโมงกิจกรรมใช่ครับ
ก็อย่างที่บอกครับว่าจริงๆแล้วนอกจากการกู้ต้องบอกอย่างนี้นะครับมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยก็เป็นมหาวิทยาลัยอันดับ top ที่มีอัตราการคืนเงิน
คืนเงินใช่ครับ
ตรงเวลาแล้วก็ชำระเงินแทบจะเรียกว่าครบ
ก็ล่าสุดน่าจะปีล่าสุดก็น่าจะเป็น
<laughs>
ลำดับ 2 ลำดับที่2ครับ
จำที่2 ครับ <laughs>
ก็ต้องขอบคุณน้องๆที่เป็นรุ่นพี่ที่กู้ยืมเพราะว่าการชำระเงินคืนกองทุนเนี่ยเป็นเรื่องที่ส่งต่อโอกาสให้กับน้องๆรุ่นต่อๆไปแล้วก็หลายๆคนเป็นตัวอย่างที่ดีครับอาจารย์เพราะว่าการคืนเงินกองทุนเนี่ยมีทั้งรายเดือน ไตรมาสหรือรายปี
อืม
แล้วที่สำคัญตอนนี้มีแอปพลิเคชันเข้ามาอำนวยความสะดวก
ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นครับเพราะฉะนั้นการเข้าถึงข้อมูลหรือว่าการชำระเงินคืนเนี่ยถ้าเกิดความเข้าใจแล้วเนี่ยมั่นใจครับว่าทุกคนที่กู้ยืมกองทุนอยากจะคืนเงินเพื่อที่จะต่อโอกาสให้กับน้องๆรุ่นต่อๆไป
เราเห็นข่าวบ่อยๆว่ากองทุนก็เป็นธรรมดานะครับมันคือกองทุนแหละทุกคนดึงเงินออกไปมันก็อาจจะไม่พอกับรุ่นถัดๆไปก็นี่คือเรื่องหนึ่งที่เราไม่ได้แค่ปลูกฝังให้กู้อย่างเดียวแต่เราปลูกฝังให้คืนด้วยเช่นกัน
ครับอาจารย์ ครับ ใช่ครับ ครับอาจารย์ เพราะว่าอย่างคำว่าปลูกฝังให้กู้เนี่ยบางทีน้องๆมีความเข้าใจว่าเอ๊ะเวลามาสัมภาษณ์ทุนหรือว่าคุยกับ อาจารย์แล้วเนี่ยทำไมอาจารย์ถึงแนะนำว่าไปกู้ไปอะไรเพราะว่าบางครั้งบางทีในเรื่องของการศึกษาเนี่ยครับการการันตีว่าเราจะสำเร็จการศึกษา
อยากให้กู้
นะครับตลอดหลักสูตรเนี่ยการกู้ยืมกองทุนเนี่ยการันตีเลยนะครับอาจารย์เพราะว่าจะมีทั้ง ค่าเรียนแล้วก็ค่าครองชีพทุกๆเดือนด้วยฉะนั้นถ้าเกิดความรู้ความเข้าใจในลักษณะนี้เนี่ยภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยจะถูกจัดการบริหารอย่างดีรวมถึงการกำหนดคืนด้วยเรามีการกำหนดคืนของทางกองทุนเนี่ยมีระยะเวลาที่เหมาะสมครับอาจารย์แล้วไม่ทำให้น้องๆเนี่ย
ไม่ได้เร่งรัดมาก
ไม่ได้เร่งรัดมากครับอาจารย์แล้วการทำกิจกรรมหรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นเงื่อนไขของทางกองทุนกำหนดเนี่ย มหาวิทยาลัยก็มีเรื่องของ transcript กิจกรรมซึ่งมันเป็น folio หรือว่าเป็นผลงานนะครับอาจารย์ที่น้องๆสามารถที่จะไปใช้ต่อยอดได้ในอนาคตด้วยนะครับก็จะเป็น activity transcript ให้ครับ
ครับผมก็ฟังชัดเจนมาถึงตรงนี้แทบจะว่าชัดเจนมากๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วในนักศึกษาดูหลายอย่างมากๆอย่างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับตอนนี้รูปแบบของ
ครับ
ทุกวันนี้เรียกว่าสภา
ครับ
นักศึกษา
ใช่ครับอาจารย์
ลองเล่าให้ฟังรูปแบบใหม่ๆเผื่อหลายๆคนที่กำลังฟัง SU Podcast อยู่เนี่ยครับ
ครับ
จะได้เข้าใจว่าจริงๆรูปแบบวันนั้นกับวันนี้เนี่ยเปลี่ยนไปพอสมควรครับ ครับ
ต้องเกริ่นถึงว่าในยุคก่อนที่เราจะปรับเนี่ยครับอาจารย์เราจะใช้เรื่องของสโมสรนักศึกษาเป็นการขับเคลื่อนกิจกรรม
ครับ
สร้างความเป็นเอกภาพสร้างความเป็นหนึ่งเดียวนะครับแต่พอมหาวิทยาลัยเราออกนอกระบบ แล้วก็มีการปรับข้อบังคับเป็นปี 2564 เนี่ยจะสังเกตว่าความครบถ้วนในเรื่องขององค์ประกอบขององค์กรกิจกรรมนักศึกษาเนี่ยจะมีความสมบูรณ์มากขึ้นคือมีสภานักศึกษาทำงานร่วมกับองค์การนักศึกษา
ครับ
นะครับแล้วก็มีชมรมและสโมสรเนี่ย
อยู่ภายใต้
อยู่ภายใต้เพื่อที่จะจัดกิจกรรมร่วมกันแล้วก็มีการกำหนดทิศทางเพื่อที่จะทำให้ ประชาคมศิลปากรสมาชิกชมรมอะไรต่างๆเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรม ฉะนั้นจากความเป็น Unity เนี่ย มันเกิดความเป็นเอกภาพแต่ในทุกวันนี้ครับมันคือความหลากหลายที่เกิดขึ้นในศิลปากรแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งหลายๆคนจะตามหาอัตลักษณ์ศิลปากรแต่ผมบอกเลยว่าอัตลักษณ์ของศิลปากรคือความหลากหลายครับอาจารย์ความแตกต่างความหลากหลายอันนี้คือ
เราเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
ใช่ครับมันเป็นอัตลักษณ์ที่ชัดเจนไม่ว่าจะเรื่องของกิจกรรมหรืออะไรต่างๆที่แม้แต่เป็นศิลปากรเหมือนกันแต่แค่ต่างคณะ
อืม
มันก็ต่างไปในเรื่องของวิถีที่แสดงออกหลายๆอย่างก็ทำให้ จุดนี้แหละครับอาจารย์ทำให้เราเห็นว่าถ้าใครที่อยากจะเข้ามาสัมผัสเป็นส่วนหนึ่งของศิลปากรเนี่ยต้องทำกิจกรรมจริงๆครับ ต้องทำกิจกรรมแล้วก็ทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบในกลุ่มที่ตัวเองสนใจเพราะว่าเราก็ส่งเสริมให้มีทั้งชมรมนะครับเกิดจากความหลากหลายของนักศึกษาหลายๆคณะมารวมกันเป็นชมรมนะครับแล้วก็มีกิจกรรมในส่วนของสโมสรที่ดูแลทุกคณะเลยนะครับเพชรบุรีมี3คณะนะครับบางทีก็จะมี3สโมสรจากกิจกรรมภายในร่วมกันนะครับหรือว่าทางวังท่าพระ6คณะทางพระราชวังสนามจันทร์5คณะหลายๆกิจกรรมในลักษณะนี้มีความเชื่อมโยงของสโมสรเพราะว่า
ครับ ร่วมกัน
เวลาเราทำงานเนี่ยเด็กๆมีโอกาสที่จะได้แลกเปลี่ยนแล้วก็เรียนรู้ร่วมกันมีการจัดสัมมนามีการวางแผนมีการทำงานร่วมกันดังนั้นทุกวันนี้รูปแบบของกิจกรรมก็จะมีการเปลี่ยนด้วยหลายๆปัจจัยนะครับอาจารย์แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเรายังมีความเป็นศิลปากรที่ความหลากหลายนี่แหละจะมาสร้างสีสันให้กับศิลปากรครับ
เรายังเชื่อเรื่องความหลากหลายและเรายังเชื่อว่า กิจกรรมทั้งหลายเนี่ยจะหล่อหลอมให้เขาสามารถทำงานเป็นแล้วก็ทำงานได้
ใช่ครับเพราะว่า
นอกจากความรู้ที่เขามีในห้องเรียน
เด็กๆได้ลงมือทำแล้วที่สำคัญก็คือต้องขอบคุณผู้บริหารครับที่เวลาทำกิจกรรมแล้วเนี่ยผลตอบรับหรือว่าสิ่งต่างๆที่เด็กๆทำเนี่ยเขาจะมีความกล้าที่จะนำเสนอกล้าที่จะแสดงออกก็จะทำให้เราได้เรียนรู้ไปด้วยครับอาจารย์ กลิ่นอายหนึ่งของกิจการนักศึกษาเลยคือเราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากเด็กๆนี่แหละครับในทุกๆวันเพราะว่ามีการผลัดเปลี่ยนแล้วก็หมุนเวียนแนวคิดมาตลอดนะครับเราก็จะต้องท้าทายแล้วก็สนับสนุนน้องๆในบริบทที่มหาวิทยาลัยสามารถที่จะ เอื้อแล้วก็ให้เขาได้
ดูแลเขาได้
ใช่ครับอาจารย์
นะครับก็นี่คือบทบาทของกิจการนักศึกษานะครับจริงแทบจะเรียกว่าพูดครบหมดในทุกๆประเด็นพี่เชื่องครับแล้วความสนุกของคนของความเป็นศิลปากรเนี่ย ทุกวันนี้ผมเห็น ยังตีกลองอยู่เลยยังเต้นอยู่เลย
ครับ
ทีมสันเนี่ยโห number one
มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นฤดูกาลเลยนะครับอาจารย์ที่เวลาเข้าสู่ช่วงของการหลังสอบใกล้ปิดเทอมพี่ๆจะมีการเตรียมตัวเพื่อที่จะต้อนรับน้องนะครับหลายๆคณะก็มีการปรับบริบทแต่ต้อง ยอมรับครับว่าหลายๆคณะเนี่ยมีการรักษาอัตลักษณ์แล้วก็มีการถอด ในเรื่องของกิจกรรมแต่ยังคงวัตถุประสงค์เอาไว้ได้อย่างชัดเจนแล้วก็ทำให้การส่งต่อลักษณะนี้ครับมันมีเครื่องมือมันมีสื่อกลางบางครั้งบางทีเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าเสียงกลองหรือว่าการเต้นอะไรลักษณะสันทนาการเนี่ยมันไม่ได้มี สื่อสารอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเครื่องมือครับอาจารย์เพื่อที่จะหล่อหลอมแล้วก็ทำให้เกิดกระบวนการท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าน้องๆเปิดใจหรือว่า ลองที่จะมาเรียนรู้เนี่ยผมมั่นใจว่าทุกคณะวิชาของศิลปากรเนี่ยมีการต้อนรับน้องใหม่อย่างอบอุ่นแล้วก็มีรูปแบบที่ชัดเจนรวมถึงองค์การนักศึกษาที่ขับเคลื่อนแล้วก็คอยทำงานร่วมกับสโมสรจะทำให้พวกเราเนี่ยได้สัมผัสแล้วก็เข้าใกล้ความเป็นศิลปากรในลักษณะของรูปแบบฉันพี่น้องครับอาจารย์
คือถ้าเราขยายความอีกสักหน่อยหรือว่าไข
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรล่ะไข จุดเน้นตรงนั้นเนี่ยก็จะต้องบอกว่าจริงๆลดความเป็นอัตตาของตัวเองลงซะ
ใช่ครับ
แล้วก็เต้น
ครับ
แล้วก็สนุกกับมันมันคือความสนุกที่เรา มอบให้
ครับ
แล้วมันไม่มีขอบกั้น
ครับ
ระหว่างเรากับคนที่เต้นไปกับเรา
มันก็เหมือน
ความสนุกปลดปล่อยเนาะ
ใช่ครับอาจารย์เอาความสนุกมาเหมือนที่อาจารย์บอกไม่มีผิดเลยครับเพราะว่าบางคนเนี่ยการปรับตัวหรือว่าต่างที่หลายๆหลายๆกิจกรรมเนี่ยเราจะได้ยินพี่ๆเขาจะบอกว่าเวลาเรามาต่างถิ่นต่างที่เนี่ยเวลาเริ่มต้นหรือว่าการทำความรู้จักเนี่ยมันก็จะต้องมีกิจกรรมหรือว่ามีพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาสนุกได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรตรงนี้ก็แค่ปล่อยจอยเลยครับอาจารย์สนุกสนานไปกับ กิจกรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าเรามั่นใจเลยว่าทุกๆคนเนี่ยไม่ได้มองเราแปลกหรือแตกต่างเพราะว่าในกิจกรรมนี้เราอยากจะมองเห็นในเรื่องของความกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ถูกจัดเตรียมเอาไว้แล้วแหละว่าในขอบรั้วมหาวิทยาลัยตรงนี้แหละที่จะทำให้เขาค้นพบตัวเองแล้วก็ค้นพบความเป็นศิลปากรครับ
สิ่งหนึ่งที่เจอกับที่นี่ก็คือ
ครับอาจารย์
หลังจากที่หอเปิดรอบเช้าได้ยินเสียงตีกลอง ก็จะแบบแม่ มันตั้งใจตีกลองมากกว่าเรียนหนังสืออีก
<laughs> บางคนเนี่ยก็คือแบกกองหามกองไปด้วยทุกที่นะครับอาจารย์แบบเหมือนสิ่งของล้ำค่าแต่ว่า
<laughs> ใช่ใช่
เขาก็มีความตั้งใจ
อืม
ในสิ่งที่เขาทำแล้วก็ต้องบอกว่าน้องๆที่กำลังจะเข้ามาเป็นศิลปากรหรือว่าบางคนที่อยู่ในศิลปากรแล้วยังไม่ได้ร่วมกิจกรรม ทุกกิจกรรมมันถูกคิดแล้วก็ถูกขัดเกลามาจากพี่ๆแล้วเขาก็ฝึกฝนทดสอบทดลองมาแล้วครับว่ากิจกรรมนี้มันคือสิ่งที่ดีที่เขาอยากจะส่งต่อก็เชิญชวนนะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลองมาร่วมกิจกรรมเอาแค่ในคณะในภาควิชาของเราที่บางทีพี่ๆเขาจัดหรือว่ามีเนี่ยลองไปมีส่วนร่วมไปสังเกตการณ์มั่นใจว่า
อืม จะสนุก
จะสนุกแล้วก็
และจอยไปกับมันเนาะ
จอยไปกับมันแน่นอนครับ
เออคือพอฟังแล้วเนี่ยมันคือให้มันคือศิลปากรอะเข้าใจเลยเข้าใจภาพเลยนะครับด้วยเวลาสั้นๆที่เรามีในการร่วมพูดคุยกันเนี่ยแต่ว่าก็ยังคงมีความกลัวแหละผู้ปกครองหลายๆคนยังกลัวน้องๆหลายๆคนยังกลัวว่ามาเรียนศิลปากรรับน้องโหดมันยังมีอยู่ไหมครับ
ครับ ครับ ต้องใช้คำว่าการันตีนะครับอาจารย์เมธไม่มีแล้วครับรับน้องโหดของเราเนี่ยมันไม่มีแล้วแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ภาพจำที่ไม่ได้ถูก
ไม่มี
คลี่คลายหรือไม่ได้ถูกมีโอกาสในการที่จะบอกเล่าเพราะว่า
ได้พูดกันเนาะ
ในแวดวงของนักกิจการนักศึกษาเนี่ย ทุกครั้งที่เราสัมมนาเราค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็ บอกเลยว่าคนที่ตั้งใจทำจริงๆอะครับเขาค่อนข้างที่จะ ให้ความสำคัญกับเรื่องสิทธิเสรีภาพใดๆก็ตามแต่บางสิ่งบางอย่างนะครับอาจารย์มันอยู่ในสิ่งที่เขาสามารถที่จะทำได้
อืม
ขอบเขตที่เขาทำได้เราก็สนับสนุนฉะนั้นไม่มีแล้วครับอาจารย์รับน้องโหดหรือว่าอะไรหรือถ้ามีครับโทรมาแจ้งที่สายด่วนกองกิจการนักศึกษาได้เลยครับ
อีกเรื่องนึงสำคัญผมเห็นว่าเรื่องนึงอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ย พวกเราก็ดูแล
ครอบคลุมเรื่องของอุบัติเหตุอยู่แล้วครับอาจารย์
อืม
ในเรื่องของอุบัติเหตุยิ่งตอนนี้เนี่ยประกันอุบัติเหตุเนี่ยเวลามีกรณีเกิดขึ้น <laughs> เขาเรียกว่าอะไรประกันอุบัติเหตุน้องๆสามารถที่จะเคลมได้เลยนะครับอาจารย์เพราะว่าในเรื่องของโรงพยาบาลหรือว่าการอำนวยความสะดวกนะครับในพื้นที่การศึกษาที่เรามีอยู่ในทุกจังหวัดเนี่ยนะครับ
อ่ะเข้าเรื่องไปซะงั้น <laughs> เออ อืม เรามี partner หมดอืม
เรามี partner หมดแล้วก็ประกันอุบัติเหตุนะครับต่อกรณีนะครับ สามารถที่จะเบิกเคลมจ่ายอะไรต่างๆนะครับสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลเลยครับ
คือ
ว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วเราจะดูแลอย่างไรเรามีกระบวนการอยู่
ผมว่ามันคือความเป็นเราอะผม คือจะบอกว่า ทุกเรื่องอาจารย์รู้พี่ๆกิจการนักศึกษาจะรู้ก่อนผู้ปกครองซะอีก
ยิ่งถ้าอาจารย์เป็นประธานสาขาหรือว่าเข้าไปดูในกิจกรรมอาจารย์จะเห็นว่าโครงสร้างในเรื่องของการวางแผนต่างๆเนี่ยพี่ๆกิจกรรมเขามีการแบ่งงานมีการวางแผนมีการสรุปอะไรต่างๆเพราะว่าทุกๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยที่กล้าการันตีเพราะว่าเขาต้องเขียนโครงการครับอาจารย์
ครับ
พอเขียนโครงการมีอาจารย์ที่ปรึกษามีอาจารย์ผู้ดูแลอาจารย์เป็นหัวหน้าสาขาหรือว่าเป็นครูที่จะต้องลงไปดูแลอาจารย์ก็จะใกล้ชิดเพราะฉะนั้นเด็กๆจะคิดถึงเราแน่นอนครับเพราะว่าเขาไม่รู้จะปรึกษาใครหรือว่าไม่รู้จะบอกใครเขาก็จะบอกเราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะค่อนข้างที่จะใกล้ชิดแล้วก็สามารถที่จะสื่อสารกับนักศึกษาได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าการสื่อสารสำคัญมากครับอาจารย์
ครับก็ขอบคุณพี่เจนจริงๆที่มาเล่าคือจะอธิบายยังไงดีคนที่นั่งชมพอดแคสต์อยู่ตอนนี้กับผมเนี่ย
ครับ
คือถ้าเราลองคุยกับคนอื่นๆเนี่ยก็จะได้ เห็น react บางอย่างแต่ว่าพอคุยกับพี่เชื่องเนี่ยก็จะเห็น react กับพี่เชื่องว่าเฮ้ยมันเหมือนเล่าเรื่อง จากความทรงจำแล้วเรื่องจากประสบการณ์แล้วเรื่องจากสิ่งที่ตัวเองเจอทุกวันแล้วก็ทำงานตรงนี้มานานในฐานะและที่สำคัญคือ
ครับ ครับ
เห็นการเปลี่ยนผ่านถ่ายของกิจการนักศึกษา
ครับอาจารย์
จากรุ่นสู่รุ่น
จากรุ่นสู่รุ่นแล้วก็ไปรุ่นที่วิกฤตนะครับอาจารย์เพราะว่าในเรื่องของ
<laughs> โควิด
กิจกรรมที่มันเจอโควิดเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าไม่ได้มีการรับมือหรือว่าไม่ได้มีแบบแผนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นความน่าเสียดายที่หลายๆกิจกรรมดีๆเนี่ยอาจจะต้องหายไปเพราะว่าในเรื่องของระยะเวลาการส่งต่อถ้าอาจารย์นับดีๆเราจะหายไปประมาณ 3-4 ปีถ้าไม่ได้มีการส่งต่อหรือรับมือที่ดีนะครับอาจารย์มันก็อาจจะไม่หลงเหลือแล้ว
หายไปนานอยู่
ในส่วนของรูปแบบอาจจะเป็นรูปแบบใหม่หรือว่าอาจจะต้องถูกคิดขึ้นมาใหม่แต่ถ้ามีการส่งต่อหรือว่าอะไรอย่างเช่นเภสัชศาสตร์หรือว่าที่เขามีกิจกรรมอะไรลักษณะของการส่งต่อแบบนี้มันก็ยังคงเอาไว้ครับซึ่งกลิ่นอายแล้วก็ยังเป็นอัตลักษณ์ที่ชัดเจนครับอาจารย์
ครับ ครับขอบคุณพี่เชื่องมากจริงๆครับที่
ครับ
ให้โอกาส SU Podcast มาเล่าเรื่องกิจการนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสาระสำคัญหรือว่าความสนุกของกิจการนักศึกษานะครับ
ครับ ครับอาจารย์ยินดีครับ
ขอบคุณมากๆครับก็ฝากนะครับกับ SU Podcast ครับช่องทางที่เราจะใช้เป็นสื่อในการพูดคุยกันในทุกๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้องๆนักศึกษาเองหลักสูตรที่อาจจะท่านไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมาอยู่ในมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับหรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับ สภามหาวิทยาลัยเรื่องราวต่างๆกฎระเบียบต่างๆที่มีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงและมีผลกระทบกับทุกๆท่านนะครับรวมไปถึงเรื่องราวที่ท่านอยากรู้เกี่ยวกับสาระของศิลปากร SU Podcast เป็นช่องทางหนึ่งที่ใช้สำหรับการสื่อสารและก็ร่วมพูดคุยกับทุกท่านนะครับอาจารย์เมธและก็พี่เชื่องคงต้องลาทุกท่านไปก่อนสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีอาจารย์ครับ
บ สวัสดีครับ